และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 19 ประเภท Popular Vote สาขา LGBTQ+ ยอดนิยม ได้แก่ ป๊ายปายโอริโอฉัตรนภา
แสดงความยินดีด้วยค่ะ โอ้ สุดยอดจริงๆ มา FC มา มีเล่นกล้องด้วย เชิญเลยค่ะคุณป๊ายปาย
แฟนคลับอยู่ทุกชั้นเลยใช่ไหมคะ ชั้นบนชั้นล่างชั้นกลาง
โอ้โห ค่ะ ต้องขอและขอเชิญคุณป๊ายปายนะคะ ได้กล่าวแสดงความรู้สึกสักเล็กน้อยเลยค่ะ
สวัสดีครับ ปายปายโอริโอสิงห์เรคคอร์ดในเครือสิงห์มิวสิกครับ วันนี้ ตื่นเต้นมาก เป็นรางวัลเดียวของบ้านสิงห์ ที่ได้มาเยือนที่อันทรงเกียรติแห่งนี้ครับ LGBTQ+ ยอดนิยม ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 19 ตั้งแต่เล็กจนโต ไปอยู่กับคำถามเสมอ ว่าสิ่งที่ไปเป็น มันดีที่สุดแล้วหรือยัง มันดีหรือยังไป แต่วันนี้ไปได้คำตอบแล้วว่า เราเลือกเกิดไม่ได้ครับ แต่เราเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราชอบได้ การเป็นตัวเองโดยที่ไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อน การเป็นตัวเองโดยที่ เราก็คือมนุษย์คนหนึ่ง มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุข วันนี้ ขอบคุณทุกคน รางวัลนั้นทรงเกียรติแห่งนี้ รางวัลชิ้นนี้ปายมอบให้กับครอบครัวบ้านสิงห์และแฟนคลับปายปายโอริโอทุกคนครับ ขอบคุณครับ